สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะพูดถึงว่าใครหรือลัคนาราศีใดบ้าง ที่มีโอกาสเฮงรวยปัง รับทรัพย์รับโชคในวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2566 นี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลสมัยก็ได้คัดมา 6 ลัคนาราศีด้วยกันค่ะ และก็เหมือนเช่นเคย เราจะไม่ได้มีการจัดอันดับว่าใครอันดับ 1 อันดับ 2 หรืออันดับ 3 นะคะ ก็จะหยิบยกมาและอธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนถือว่าติดโผนะคะ เป็น1ใน6ลัคนาราศีที่มีโอกาสเฮงรวยปัง รับทรัพย์รับโชคในวันที่ 16 มิถุนายนนี้เนื่องจากว่ามีดาวพระอาทิตย์โคจรเข้ามาทับเนื้อทับตัวของคุณพอดิบพอดี และดาวพระอาทิตย์ที่มาทับเนื้อทับตัวนี้ก็ได้ตำแหน่งที่ดีเป็นราชาโชค นั่นก็หมายความว่าได้โชคดังพระราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองมันมีโอกาสดีมากๆนะคะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่เพศชาย เป็นดาวตัวแทนของญาติพี่น้องนะคะ เพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวสหัชชะ อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ โดยเฉพาะเพื่อนผู้ชายนะคะ หรือว่าเป็นญาติพี่น้องผู้ชาย ลูกพี่ลูกน้องคุณ หรือคุณพ่อหรือหัวหน้าคุณที่เป็นผู้ชายจะนำโชคนำลาภบางอย่างมาสู่ตัวคุณ และต้องวงเล็บกันสักนิดหนึ่งนะคำว่าโชคลาภตรงนี้ไม่ได้ให้นึกถึงในเรื่องของเงินทองหรือการถูกหวยรวยเบอร์เพียงอย่างเดียว อาจจะเป็นลักษณะของการสนับสนุนเกื้อกูลให้ผลงานให้ประโยชน์คอยผลักดันนะคะคอยช่วยเหลือคุณในแง่ต่างๆก็ได้นะคะ รวมไปถึงเรื่องของชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นจะได้รับมาประการต่อมาค่ะคือดาวพระพุธนะคะ ซึ่งดาวพระพุธในขณะนี้โคจรอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตานะคะ ถ้าเราพูดถึงแค่วันที่ 16 นะ ดาวพระพุธยังอยู่ในเรือนวินาศ ซึ่งดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัว อยู่ในเรือนวินาศมันเหมือนจะไม่ดี แต่ถ้าเรามองในแง่ดีของคำว่าวินาศ วินาศหมายถึงปุบปับทันทีทันใด วินาศหมายถึงคาดไม่ถึง นึกไม่ถึง ไม่คาดคิดประมาณนี้ค่ะ ก็มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้รับอะไรบางอย่างแบบที่คุณคาดไม่ถึง คุณอาจจะซื้อแล้วก็ลืมๆไปสุดท้ายพอมาเช็คอีกทีอ้าวถูกรางวัลนะคะ อาจจะเป็นรางวัลที่ 1 2 3 4 5 ก็ว่ากันไปนะคะ ก็คืออาจจะมีโชคมีลาภแบบนี้ก็เป็นไปได้ ประการต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากการเดินทาง ไม่ว่าคุณจะเดินทางระยะใกล้หรือเดินทางระยะไกล ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนั้น อย่างเช่นเลขทะเบียนรถ เลขยวดยานพาหนะที่คุณใช้ไป เลขที่พัก เลขห้องพักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบิลใบเสร็จการเติมน้ำมันต่างๆนานาเนี่ยนะคะสามารถที่จะนำมาพิจารณาในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าโชคลาภมันเกิดขึ้นจากการเดินทาง โชคลาภเกิดขึ้นจากคนรอบข้าง โชคลาภเกิดขึ้นจากการติดต่อการประสานงานนั่นเองค่ะ บางที อาจจะไม่ได้เป็นคุณที่ได้รับโชคโดยตรง แต่เป็นคนรักของคุณนะคะที่ได้รับโชค คุณก็ได้ยินดีแล้วก็ได้รับผลพลอยได้ตรงนั้นไปด้วย แบบนี้ก็ได้นะ หรือคนในครอบครัวถูกหวยรวยเบอร์ คุณเป็นลูกคุณก็ได้รับผลพลอยได้ตรงนั้นไปด้วย อย่างเช่น คุณพ่อถูกอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อก็พาครอบครัวไปเที่ยวไปทานข้าว คุณก็พลอยยินดี แล้วก็ได้รับผลประโยชน์ตรงนั้นไปด้วย มันก็จะเป็นในลักษณะนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะดาวพระอาทิตย์มาทับเนื้อทับตัวเนี่ยเฮงมากๆเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ